ดูล็อกกิ้งมาก่อน ส่วนนะ ต้องออกเลยนะครับผม ยิงได้เลยเพื่อนเรามาแล้วนะ โอเค สวยนะ โฟกัสฉี่ครับ เรายังไม่ต้องใช้สีนะให้ฝั่งตรงข้ามตายใจก่อนนะว่าเราไม่มี skill แล้ว ถ้าสตาร์บินเราสวนได้ เรามีเกาะอยู่นะเราสู้ได้นะเราต้องออกแล้ว โอเคสำหรับเกมนี้นะครับผมก็จะเห็นว่าฝั่งตรงข้ามเนี่ยเป็นฉี่ไวโอเลตลิกเตอร์แล้วก็ซาต้านะครับเพราะฉะนั้นเนี่ยมันมีตัวหนึ่งที่ปรับ patch มาใหม่นะครับผมก็คือ ลุกนั่นเองนะครับเดี๋ยวเราไปลองเล่นลุกกันว่าตัวมันจะโหดขนาดไหนนะว่าแบบจะโหดกว่าเดิมจะอ่อนกว่าเดิมหรือว่าเป็นยังไงนะครับผมสำหรับเซต item นะครับผมก็จะเป็นเซตนี้เลยนะครับผมเจาะร้อยนะครับนะก็จะเป็นเซตคนแรกนี้เลยนะและเกมนี้ฝั่งตรงข้ามก็ปิดด้วยตูเลนนะครับเป็นตัวระยะตัวเราเนี่ยสามารถสู้กับลิกเตอร์แล้วก็ฉี่ได้อย่างสบายๆนะครับแต่ก็จะเล่นยากตรงที่ไวโอเลตแล้วก็ตูเลนนะเพราะว่าตัวเราจะแพ้ตัวระยะนะครับ โอเคเดี๋ยวเรามาดูการเดินเกมของ ลุกนะครับผมในการที่มันใน patch ใหม่แล้วกันนะครับผมว่าเดินเกมยังไงนะแต่จริงๆผมมองว่ามันน่าจะเดินเกมเหมือนเดิมแหละแต่เพียงแต่ตัวมันไม่ได้ตีไกลแล้วนะครับผมเกมนี้ถ้าเราดูจาก เขาเรียกว่าอะไรดูจากฮีโร่นะครับผมมองว่าไปจบเลนล่างเนี่ยน่าจะโอเคกว่าเพราะว่าเราจะได้ไปเอามังกรด้วยนั่นเองนะครับ แล้วอีกอย่างหนึ่งเลนยีน่าเนี่ยเราจะไปสู้กับฉี่เนี่ยฉี่มันดูดเลือดรัวรัวโอกาสที่เราจะไปฆ่ามันเนี่ย เฮ้ยแต่มันก็ตีไกลอยู่นี่แล้วใครบอกมันไม่ได้ตีไกลวะคืออะไร อ๋อเดี๋ยวก่อนนะ คือมันออกธนูไม่ได้ป่ะผมไม่แน่ใจนะทุกคนนะ อ้าวเล่นไหนบอกว่ามันตีใกล้ไม่ใช่หรอทำไมมันยังตีไกลอ่ะ หรือว่าผมเข้าใจอะไรผิดครับทุกคน นี่ก็ฟาร์มไปนะครับ สรุปเราออกธนูได้หรือเปล่าวะเนี่ย มันยังตีไกลอยู่นะแต่แพทมันบอกตีใกล้ แต่ไม่เป็นไรครับเราก็ฟาร์มไปนะครับ ฟาร์มไปเรื่อยๆก่อนนะครับอย่าให้เขาตอดเลือดเราเล่น ฟาร์มไปฟาร์มไป ฟาร์มไป โอเคนะครับผมก็ฟาร์มไปเรื่อยๆนะครับแล้วก็ป่าเขาจบล่าง เราก็จบล่างเพราะฉะนั้นเราต้องรู้แล้วว่าเวลาเราจบล่างเราต้องเจอกับป่าเขาด้วยเราอาจจะต้อง save เลือดตัวเองด้วยนี่ครับผมเวลาจะ fight จริงๆนะไม่อย่างนั้นตูเลนจะเข้ามาไหลเราได้แล้วก็ไม่มีใครรับ wave กลางไงเราก็เลยต้องไปรับนะครับไม่งั้นจะเสีย wave ฟรี ก็จะออกเป็นธนูแล้วกันนะครับผมเกมนี้ โอเคเหมือนลิกเตอร์อยากดักนะครับแต่เราสู้ได้นะ ตีให้ slow นะครับลิกเตอร์ slow อยู่นะตี โอ้แต่ไม่ทันนะครับ ไม่ ชนแม่งเลยชนนะครับ ตอนนี้ผมว่าน่าจะเล่นไม่ได้แล้วเพราะฉะนั้นเรา รีบไปเลยนะครับผม แล้วก็เลนบนเราเนี่ยเหมือนยีน่าจะแพ้ฉี่นะเพราะฉะนั้น ทำยังไงดี โอเค โอเค เราบวกเยอะไม่ได้ทำยังไงดีต้องให้แท้งเข้าไปก่อนนะครับ เพราะว่าเราไม่มีโอเคเขาไม่เอานะเขาก็กลัวเรา พอเรา buff ฟ้าเสร็จเราก็ต้องแท็กกลางหรือว่าเอา Dark Slayer นะ เดี๋ยวเราแท็กกลางอีกเว็บหนึ่งนะครับผมแล้วก็ Dark Slayer แล้วกัน โอ้ไม่ดีแล้วครับอย่างนี้ไปเอา Dark ไม่ได้แล้ว เราไม่มี ulti กันนะ เดี๋ยวตูเลนช็อตเราแล้วก็เขาจะ ulti นะครับเราก็จะตายนะ เพราะฉะนั้นเราก็ปล่อยไปก่อน ซาต้าแม่งดักผม ซาต้าแม่งดักผมจริงนะแม่งแบบกดดันแม่บอกฟาร์ม เดี๋ยวรอของกันเถอะซาต้านะครับ ถ้าเขาบินล่างเราเล่นได้นะเราไปซ้อนได้เอ้ยเขาบินอย่างนี้เราเล่นได้ละ โอ้ โต๊ะออกเลยนะครับเราเล่นไม่ได้ละตูเลนอาจจะมานะต้องระวังตูเลนด้วย ตรงนี้ก็เสี่ยงอยู่นะ โอเคเรารีเลยแล้วกันนะครับไม่มีคลิปอะไรให้เราเอาแล้ว ตอนนี้เราก็อาจจะไปแท็กกลางแล้วก็เอา Dark นะเรายังไม่ได้ Dark เลยนี่ฝั่งตรงข้ามก็เอาหมดละ คือประเด็นที่เราเอา Dark ไม่ได้เนี่ยเพราะว่า offlane เราแพ้เลนนะครับถ้า offlane เราชนะเราจะเอา Dark ได้ง่ายนะ ตอนนี้ก็ฟาร์มไปก่อนแล้วกันนะครับผม
I need reinforcements. Hold the
เดี๋ยวเรา ติ๊กบนนะครับเหมือนซาต้าจะไปบนซาต้าอยู่ตรงนี้ แล้วก็แปล buff ฟ้าต่อเลยนะครับฟาร์มเพื่อให้มาแบกเพื่อนมึงแล้วก็ ulti แล้วก็กระแทก เอ โอ้ยีน่ายีน่าเพื่อน ยีน่าเพื่อน มาหน่อยเพื่อนโอ้ยีน่าไม่สนใจเลย แต่แล้ว จริงๆยีน่าควรมา เราไม่มี skill แล้วนะเราเข้าให้เพื่อนไม่ได้นะครับ ยิงได้ทีเดียวนะ อ๋อเราไม่มี ulti อ่ะผมแม่งกลัวโดนสวนช็อตนี้ นี่ไงล่ะแม่งเอ้ย ได้ไป kill หนึ่งแรกไปแต่ก็ได้ shutdown ถือว่าผมคุ้มนะ แต่เขาคุ้มกว่าครับเขาได้ไป2 kill และเกมนี้เราก็เกมตามอีกแล้วสินะ เพราะฉะนั้นเราก็จะออกเป็นโบเคนในกระผมจริงๆเกมตามเกมอะไรแล้วก็ออกโบเคนอยู่ละไม่ได้มีผลนะครับเพราะฉะนั้นเราก็ต้องรีบหาเงินแล้วก็แบกทีมให้ได้นะตอนนี้ คือแพ้ทุกเลนนะครับเกมนี้เล่นยากเลยนะครับ ปีหน้าแม่งแพ้ยับเลย เลน carry ก็แพ้โอ้ย ฟาร์มเพื่อจะมาแบกนะครับตอนนี้ก็ รอ แต่เราข้ามแม่งตอดเลือดเก่งนะ
I need reinforcements.
เท่าไหร่300
HP is low.
สรุปมันปรับหรือเปล่า
Shut down.
Shutdown โอเคเราได้1 shut นะครับผมตอนนี้เราก็พยายามกดดันกลางไปก่อน โอ้แต่ผมไม่ได้ไปอะดิ ไปตอนนี้ไม่น่าทันนะผมว่าแต่เฮ้ยแต่ทันว่ะลิกเตอร์ ฉี่อยู่ตรงนี้ ตอนตีไปเลยนะนี่เราเห็นฉี่นะครับ นี่ไงเราเห็นฉี่แล้วนะ ก็มี ulti อยู่นะ บังให้เพื่อนบังโอเค มาแล้วครับทุกคนเมื่อกี้เราเห็นฉี่นะเราเลยต้องรีบ ulti นะครับ ตอนนี้เขาเหลือตัวอะไรไวโอเลต ไม่ได้ว่ะทุกคน ผมไม่มี ulti ดิ ยังไงเพื่อนเอาหน่อย ไม่ไหวว่ะ เราฟาร์มต่อเลยนะครับผมหาออกอะไรดีเกมนี้ฝั่งตรงข้ามเนี่ยเลือดไม่ได้เยอะนะครับเราก็จะออกเป็นโอมิอาร์มาก่อนเลยแล้วกันนะครับ ถ้าฝั่งตรงข้ามเลือดเยอะก็อาจจะต้องออกทารอนนะ แต่ฝั่งตรงข้ามเลือดไม่เยอะนะครับแต่ละตัวเนี่ย เราเลยต้องออกเป็นโอมิอาร์ม
Your team has destroyed a tower.
ทีมผม แซวอีหน้ายับเลย ช็อตนี้ไม่รู้ตูเลนหิวหรือเปล่านะครับถ้าตูเลนหิวเราน่าจะได้นะดักแถวนี้นะครับโลมน่าจะล่อให้เรานะ ดูล็อกกิ้งมาก่อน
An ally has been defeated. You have defeated an enemy.
เราไม่มี buff ฟ้าไอ้ buff แดงนะไล่ไม่ทันครับ เพราะฉะนั้นเราก็ฟาร์มก่อนเลยตอนนี้อาจจะเอาดงเอา dark ให้เพื่อนก็ได้ ผมยังไม่มี ulti เราจะยังไม่ห้ามนะแต่ลิกเตอร์มานะเมื่อกี้ถ้าใครดู minimap ลิกเตอร์อยู่ตรงพุ่มนี้นะครับเราต้องถอยก่อน เพราะว่าเราไม่มี ulti ด้วยตัวเรานะถ้าไม่มี ulti มันจะอ่อนนะครับ
Your tower
ต้องยอมปล่อยนะครับเราอยู่ไปก็กันไม่ได้อยู่แล้วนะ ส่วนได้ไหมเพื่อน skill 2เอ๊ะน่าจะตายนะครับ นี่ เดี๋ยวเราไปดัน wave ล่างต่อนะครับ เราสู้ได้อยู่แล้วนะ โอเค เกือบตายไปนะ จะสวนเรานะครับ เราสามารถ ulti ตอนโดนซีซีได้นะครับ ข้อดีของเรา เฮ้ยไวโอเหมือนจะหลุด เกือบไปนะไวโอเน็ต ping นะครับเมื่อกี้ แต่คือประเด็นเราไม่ได้ object อะไรเลยว่ะผมเซ็งตรงนี้แหละ มันเอาอะไรไม่ได้เลยจังหวะที่ผมจะเอาผมก็ไม่มี ulti ว่ะ คือเราควรเอา object ให้ทีม ตอนนี้เหมือนฝั่งตรงข้ามเนี่ยจะ fight อยู่ตรงล่างเยอะนะครับ เราแอบเอา object ได้อยู่ อีกอย่างหนึ่ง ulti เรา cooldown จะเสร็จแล้วด้วยนะ ต้องติ๊กให้เพื่อนถอยก่อนนะครับ เพราะว่าเพื่อนเราเนี่ยถ้าไม่มีเราดูเหมือนจะไม่ไหวนะ โอ้แต่ฝั่งตรงข้ามมาบนสวยละสวยปะเนี่ย โอ้ย เทได้อยู่ เราทำเป็นหนีนะครับ แล้วก็สวนนะ ต้องออกเลยนะครับผม ยิงได้เลย เพื่อนเรามาแล้วนะ โอเค สวย เกือบแตกนะครับผมช็อตนี้ ตอนนี้เราก็ฟาร์มไปเลยนะ buff แดงเรากี่วิ1 นาที ใครขโมยแดงผมไปวะเนี่ย โอเค เดี๋ยวเราออกทารอนเลยนะครับผม ตอนนี้ลิกเตอร์ก็เลือดหมื่นละ
An ally has been defeated.
เราปล่อย wave บนแล้วกันให้ปล่อยมังกรไป ปล่อยขึ้นไป ขึ้นพลังขึ้นเต่า โอเค ตอนนี้ฝั่งตรงข้ามอยู่เอาซ้ายตัวหนึ่งนะครับ เราก็ล่องไปซ้อนกลางนะ โบะเฮ้ยไวโอกิ้งแล้วนะครับผม เราตีไปเลยนะ เพื่อลด cooldown skill 1นะ นี่ เอ้า โอ้โห ไม่ตาย ชนย้ายมันผลัก เอ้า โอ้ skill สวน โอ้โห skill สวนหลายช็อตเลย ตอนนี้เมื่อกี้ตูเลนอยู่ล่างนะครับผม แต่ผมไม่มี ulti แต่เราอยากได้ buff ฟ้าว่ะ
Enemy Sage Golem has not respawned.
เนี่ยแม่งพอเราไม่มีอะไรแม่งยากนะ คือซาต้าจะมาปิดว่ะ ulti 6 วิ โอเค บังรอ นี่นะครับ เราออกเลยนะ เราจะได้ไม่ต้องเสีย ulti นะครับ ออกไปเลย รอเอาตัวใหม่นะครับผม ยิงเลย เราออกเลยนะ เราไม่มีอะไรแล้วนะครับผม เราก็ออกเลย เหมือนเดิมครับ ฟาร์มเหมือนเดิม ฟาร์มหาเลือดเราค่อยมาเล่น จริงๆอาจจะต้องเอามังกรด้วยนะ ผมว่าไปเอามังกรดีกว่า wave บนเราเป็นมันม่วงนะครับ มันดันอยู่แล้ว เดี๋ยวเราไปเอามังกร
Beware of the brush.
โอเคเดี๋ยวเอา buff แดงอีกรอบนึงนะครับ ตอนนี้ wave บนไม่ดัน Dark Slayer จะเกิดเราอาจจะต้องทำ wave ล่างก่อน เพื่อที่จะไปเล่น Dark อีกรอบหนึ่ง แล้วก็เราก็เป็นดาบแดงชิ้นสุดท้ายนะครับผม ตีให้ slow นะครับอุ้ยผมแรงอยู่นะเนี่ย โอ้ยสวย ลามตีให้ skill หนึ่งรีกูดาว ชนลิกเตอร์โบะอุ้ยแต่เพื่อนเราแตกโอ้ไม่ดีแล้วไม่ดีแล้วอย่างนี้ออกเลยนะ ไม่มีเลือดแล้วครับ เหมือนเดิม ฟาร์มหาเลือดแค่นั้น อาจจะต้องไปเอา Dark นะครับผมน่าจะเอา Dark ตัวเดียวไหวอยู่นะตัวเรามีดูดเลือดนิดๆหน่อยๆจากทารอนนะครับ อาจจะต้องเติมแล้วว่ะผมว่าเพราะว่าฝั่งตรงข้ามกดดันมาแล้วเราต้องเติมแล้วครับโฟกัสฉี่นะ โฟกัสฉี่ครับ เรายังไม่ต้องใช้ ulti นะให้ฝั่งตรงข้ามตายใจก่อนนะว่าเราไม่มี skill แล้ว ต้อง ulti เลยไม่อย่างนั้นโดนสวน ตอนนี้เราต้องออกแล้วนะครับผมออกมาเพื่อจะเอา Dark Slayer ต่อนะ นี่นะครับผมเราก็ได้ wave บนไปแล้ว ตอนนี้จะเห็นว่า เราจะปล่อย Dark ตรง wave กลางแล้วกันนะครับเพราะว่า wave กลางเลือดป้อมเต็มนะเลือด เลนบนเนี่ยป้อมเหลือนิดเดียวนะครับไม่จำเป็นขนาดนั้นโอเคเราปล่อย Dark ไปเลยนะครับ
Has been summoned.
ถ้าสตาร์บินเราสวนได้ เรามีเกาะอยู่นะเราสู้ได้นะเราต้องออกแล้วตอนนี้ไม่ได้นะครับบอกไวโอมา บน5ตัวเพราะฉะนั้นเราต้องไปเล่นกลางแล้วนะ คือถ้าเรารวมกลางเนี่ยผมว่าเราไหวแน่นอนถ้าทีมเรารวมนะครับ ต้องขอบอกก่อนผมกดโซโล่นะอาจจะไม่ได้ call ทีมนะครับ ต่อได้ชนแล้วออก เรายังไม่มี ulti ยังไง เรามี ulti แล้วนะเราอาจจะ ไม่ได้ละ โอเคตอนนี้ wave ล่างเราดันแล้วนะครับผม โอเคตอนนี้ ulti 20 วิเราจะห้าวไม่ได้นะ อาจจะต้องโฟกัสกลางหน่อยนะครับผมเพราะว่ากลางเราเนี่ยยังไม่ได้ ไม่ใช่คลิปเข้านะครับถ้าจะเอาชัวร์เราก็ไม่ต้องบวกนะอุ้ยแต่หูกะจะมาป้อมบนต่อ ผมไม่มี ulti อ่ะจะไม่เข้าสุดนะครับเราแค่ตัดต่อนะ อาจจะไปดันกดดันบน
HP is low. Back to base.
แล้วเราก็ออกเลยนะ เดี๋ยวเราก็ไปเอาพวก object ก่อน นะครับผมแต่แม่งไม่มี object แล้ว แต่เพื่อนเราบวกว่า เราต้องถอยแล้วนะ เดี๋ยวเอา buff ฟ้าก่อนแล้วกันนะครับ เทนสลาว ตอนนี้ wave ล่างสูงแล้วเราอาจจะไปหาดักได้เผื่อมีตัวหลงมาตรงนี้นะครับ ถ้ามีตัวหลงมาก็ dark เป็นของเราเลย
Spread out.
คลิกถอยก่อนแล้วกัน หรือไม่ก็ทำ wave ล่างไปนะครับ โอเค ตูเลนต้องมานะ เพราะว่า อุ้ยไม่มาด้วย สวยละ เราไปเล่นกับเพื่อนเลยนะ แม่งเดี๋ยวเพื่อนไฟแพ้นะครับ เรา เอาหนิไป ยิง ยิง อันตีสวน กระแทก เราเข้าสุดไม่ได้แล้วนะ เราไม่มีเลือดแล้ว โอ้ต้องออกนะครับช็อตนี้ ไม่คุ้มเลยนะ วิกเตอร์แม่งมาค้ำให้เราอ่ะเมื่อกี้ ด้านหลังเราแม่ง รั่วเลย ตอนนี้ dark เราถามว่ามีโอกาสได้ไหม โอเค ไม่ตายครับ นี่ ตอนนี้เราเล่นได้นะ เพราะว่าเรามี ulti แล้ว ถ้าเพื่อนเราไม่ตายนะครับ โอ้ไม่ได้นะครับ เฮ้ยได้อย่างนี้ไวโอไม่ได้โฟกัสเราแล้ว แต่นี้ true damage ระวังด้วย โอเค เราหาฟาร์มต่อเลยนะ อาจจะต้องเอา dark นะครับ รอเพื่อนเกิดก็ได้ แต่ตอนนี้ต้องหาเลือดก่อน เพราะว่าระวังตูเลน ตูเลนมันจะ ulti เรานะครับ เราไม่มีเลือดนี่ไง นี่ไงล่ะ แล้วเพื่อนเราก็แตกไง เพราะฉะนั้นตอนนี้เพื่อนเราตายเราอาจจะต้องไปทำ wave ล่างก่อนนะครับ เพราะฝั่งตรงข้ามเนี่ยเอา dark ไม่ได้อยู่แล้ว คือไม่มีตัวเอา dark นะ เราอาจจะต้องไปทำ wave ล่างก่อนเพื่อให้เราจะสามารถเอา dark ได้ง่ายนะ ทีมเราแม่ง นี่นะครับ แล้วเราก็ไปเติมเพื่อนเลยนะ รีบเคลียร์แล้วก็รีบเติมไม่เหมือนเพื่อนจะเล่นนะครับ ผมว่าผมไหวเว้ย ต้องดักนะ
An ally has been defeated.
เมื่อกี้นี้ผลักออกแล้ว
Legendary!
น่าจะไม่ได้ว่ะ ถอยดีกว่า เหมือนเดิมนะครับ เราก็ไปทำ wave ล่างต่อเลย เพราะว่าฝั่งตรงข้ามจะกดดันแล้วนะ เราต้องพยายามทำ wave ล่าง เราไม่มีเลือดด้วยอย่างนึง ทีมต้องถอยก่อน ฝั่งตรงข้ามเปิดไปไม่เป็นไรนะผม เดี๋ยวเราค่อยไปซ้อนได้นะ ให้ฝั่งตรงข้ามไม่มีเลือดก่อน นี่ทันปะวะ โอเค น่าจะทันอยู่นะครับ เน้นคนก่อนแล้วกัน โอเค ไม่ใช่ผมลังเลว่าจะเอา dark หรือเปล่า
An ally has been defeated.
นี่นะครับผม
Enemy double kill.
Retreat!
ลิกเตอร์มัน true damage เราต้องระวังนะครับเกาะเรากัน true damage ไม่ได้นะ ใช่ปะเกาะเรากัน true damage ไม่ได้โอ้เกมนี้ตึงเฉยนะครับ เพื่อนเราตายไม่พักเลยว่ะ ช็อตนี้เรายังไม่มี ulti นะเรายังจะเอา dark ไม่ได้นะครับ แต่ผมว่าน่าจะเอาได้แล้วแหละเพราะว่าฝั่งตรงข้ามโผล่ล่างเยอะ ulti เรา5 วิด้วยครับนี่ผมกล้าเอานะ
Infinite Slayer has been defeated. Our Infinite Slayer is pushing.
ตอนนี้เราอาจจะไปเล่นบนได้นะครับ ตอนนี้ dark อยู่บนนะแต่เรากดดันเลนกลางได้ให้ dark ค่อยๆดันมาก็ได้
Attack the enemy,
แต่ผมว่าจบไม่ได้ว่ะ
Tulin.
ไม่รู้ว่าเราไม่มี ulti ด้วยอ่ะ เดี๋ยวต้องรอ wave บนเกิดนะครับผม จริงๆอ่ะเราควรไปเล่น dark นะ โอเคเดี๋ยวเราตัด wave ตรงนี้เลยแล้วกันนะครับ20 วิน่าจะทันอยู่นะ
Attack the enemy, Richter.
เอ้ยคลิกรวมไม่ได้หรอ ทีมต้องรวมนะครับเพื่อที่เราจะกดดันล่างนะไปบนพูดผิด นะครับน่าจะได้ละ dark นะช็อตนี้ดิกเตอร์ไม่น่ารับได้ ตีป้อมทีหนึ่ง พยายามโฟกัสป้อมหน่อยครับมีโฟกัสป้อมก่อนนะเราจะได้3ทางนะ ตอนนี้เลือดเราไม่เต็มเราก็อย่าห้าวนะครับหาจังหวะดีๆอาจจะป้อมเลย นี่จบแล้วครับผม เป็นไง จบแล้วสำหรับแนวทางการเล่นลุกในตำแหน่ง jungle นะครับก็จะเป็นประมาณนี้การแก้เกมการทำเลนหรือว่าการเข้าจังหวะ ทุกคนก็น่าจะเข้าใจกันแล้วนะครับผมสำหรับลุกนั่นเองนะ เดี๋ยวเราไปดู damage กันเลยครับผมมีการโซโล่ผมแม่ง auto win จัดเลยครับวันนี้ดูดิชี้13 เกมนะครับนี่ก็คือการโซโล่ทั้งหมดนะครับ13 เกมนี้มันบอกว่าถ้าเราโหดเราสามารถแบกทีมได้นะครับถึงแม้บางเกมทีมเราจะอ่อนหรือว่าจะเล่นไม่ค่อยได้นะครับแต่ถ้าเราเก่งเนี่ยเราสามารถขึ้นไป rank สูงๆได้นะครับอย่างเกมนี้ยีน่าจะเล่นไม่ได้เลยนะครับผมสำหรับต้นเกมนะครับก็จะยับยุยี่นะโอเคเดี๋ยวเราไปดูสกอร์รวมกันนะครับผม ก็สกอร์รวมก็ฆ่าไป 19 kill นะครับผมแล้วก็ตาย1 assist 7นะครับแล้วก็ item ก็จะเป็นเซตประมาณนี้เลยนะครับผมแล้วก็ damage เราทำไป 38% แล้วก็แทงผม 29% ไอเชี่ยผมแทงเยอะกว่าลัมเบอร์อีกนะโอ้โหเชี่ยผมนี่แทงในตำนานนะครับผมแล้วก็ teamfight เรา 26 นะโอเคก็เป็นไงกันบ้างครับผมสำหรับคลิปแนวทางการเล่นลุกนะครับหากทุกคนชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดติดตามแล้วก็กดกระดิ่งเพื่อแจ้งเตือนให้ผมด้วยนะครับและที่สำคัญที่สุดอย่าลืมคอมเมนต์เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมทำคลิปแบบนี้ต่อไปนะครับผมแล้วอยากให้ผมเล่นตัวอะไรก็สามารถคอมเมนต์ไว้ด้านล่างเลยนะครับผมสำหรับวันนี้ขอตัวก่อนแล้วเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ